สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคุณผู้ชมฮะช่วงนี้โอ้โหรอของใหม่ยังไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่เลยนะครับผมแต่ว่า มีสิ่งนี้มาแทนนะครับไม่รู้ว่าใครที่แบบตามหาอยู่เนาะนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าลูกประคำเหล็กน้ำพีนะครับหลังจากที่ท่านกำนันแพ้วต้นด้วงนะครับผมได้มีโอกาสแบบ ไปงานโอท็อปกลับมาเนาะแล้วก็ท่านก็ได้กลับมาที่ร้านพอดีผมก็เลยรีบสั่งมาให้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมยกด้านข้างนี่ก่อนเนาะผมรู้สึกว่าจะขวางหน้าจอนะครับเนี่ย ก็ท่านใดสนใจนะครับ 063-130-5304 นะครับผมร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมนะฮะ คือเส้นนี้เนี่ยจะเป็นรูปประคำเหล็กน้ำพีนะครับคุณผู้ชมที่ ส่วนใหญ่แล้วครูบาอาจารย์เวลาเขาท่องอิติปิโส108จบเนี่ยนะครับผมจะใช้รูปประคำในการนับทีละลูกเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้แบบว่า ไม่นับรูปประคำเลยเนาะอาจจะมีการแบบหลงๆลืมๆได้นะครับเพราะว่าท่องนานๆนะครับเนี่ยนี่ ใช้ในการอาราธนานะครับผมแต่ว่าด้วยความที่เป็นเหล็กน้ำพีเนี่ยจะช่วยให้ เรามีพุทธคุณในหลายด้านนะครับผมอย่างที่หลายคนเคยได้ยินนะครับว่าเหล็กน้ำพีเนี่ยเป็นแร่ที่ เขาเรียกว่าเป็นแร่เหล็กที่มี เขาเรียกว่าเทวดาสถิตอยู่นะครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่นะครับผมเนี่ยนะนี่ เส้นใหญ่สุดนะครับ499นะครับคุณผู้ชมฮะ499 บาทส่งฟรีนะครับหรือถ้าเกิดว่าใหญ่ไปอาจารย์ครับ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ใหญ่ไปนะเอามานี่ เส้นเล็กนะครับผมก็แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ แบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้เหมาะกับคุณผู้หญิงเนาะนะครับคุณผู้หญิงที่แบบอยากจะได้เอาไปสวดมนต์นะครับเนี่ยนะอันนี้ก็150นะครับฟรีค่าจัดส่งนะครับแต่ว่าจะเป็นรูปประคำเส้นเล็กนิดนึงนะนี่ ใช้ในการพิธีต่างๆได้นะครับผมนะอันนี้ก็มีการผ่านการปลุกเสกแล้วนะครับนะแต่ว่าจะเป็นการแบบเบิกเนตรเฉยๆนะเป็นครูบาอาจารย์ที่เขาทำขึ้นมาแล้วก็เบิกเนตรให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นะจะมีอยู่ประมาณสัก5เส้นน่าจะได้นะเส้นเล็กนะครับเส้นใหญ่ก็จะ5เส้นนะครับนะเส้นละ150 บาทนะสำหรับเส้นเล็กนะครับเส้นใหญ่จะ499หรือถ้าเกิดว่าท่านใดอยากได้เป็น กำไลข้อมือนะครับอันนี้100ส่งฟรีนะครับส่งฟรีทุกชิ้นนะเมื่อกี้ที่บอกมาเมื่อสักครู่นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับใส่ได้นะขนาดข้อมือผมใหญ่ผมก็ใส่ได้นะครับเนี่ยแบบนี้เลย นะก็เป็นเหล็กน้ำพีนะครับ นะป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นได้นะครับถ้าเกิดว่าเรื่องของภูตผีมีจริงเนี้ยก็สิ่งนี้ก็ป้องกันได้นะครับตามความเชื่อเนาะนะฮะอ่ะโอเคครับผม อันนี้100 บาทส่งฟรีนะครับคุณผู้ชมนะ ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋ออย่างเป็นทางการนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในล่าสุดเนี่ยผมมีการไลฟ์สดวิดีโอไปเกี่ยวกับมีดหมอมีดควานช้างต่างๆนะหลายท่านก็ให้ความสนใจเนาะว่า อยากจะได้มาครอบครองใช่ไหมตอนนี้จากนารายณ์ปี63นะครับเป็นมีดหมอ ที่ ให้ดูฮะ ไซส์ใบมีดขนาดใหญ่นะครับไซส์ประมาณ9นิ้วใบมีดนะ แล้วก็ยาวรวมเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันค่อนข้างยาวเดี๋ยวผมเอาตลับเมตรมาให้ดู <coughs> หมับเข้าให้นะฮะ ยาวรวมนะ16นิ้วเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่441 กรัมนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นมีดควานช้างหลวงพ่อพัดที่ ทันยุคนะเล่มนี้ทันยุคท่านแล้วก็ท่านมีโอกาสได้ปลุกเสกด้วยตนเองนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้มาเนี่ยคงหาไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมรายการผลิตเนี่ยเขามีการผลิตมาในจำนวนจำกัดนะครับอันนี้จะเป็นมีดปีของทางวัดนะครับนะเพราะฉะนั้นจะไม่มีตัวเลข ตอกเป็นโค้ดนะครับแต่ว่าสิ่งที่มีก็คือจะมีโค้ดพัดไว้ให้แบบนี้ครับนี่ โค้ดพัด99ครับเพราะว่านี่คือปี63นะครับเนี่ยนะ 99ครับมีตอกยันอักขระชัดเจนเนาะสวยงามนะครับคือถ้าเกิดว่าจะเก็งกำไรจริงๆเนี่ยหรือว่าคุณผู้ชมแบบอยากจะได้เอาไปปล่อยต่อนะครับผมจากนารายณ์คือรุ่นที่ปล่อยง่ายที่สุดนะครับเนี่ย ปล่อยง่ายที่สุดนะ ล่าสุดผมเองก็เพิ่งได้จากนารายณ์ปี66มานะครับแบบใบ5นิ้วนะครับผมนั่นนะก็จะเบาหน่อยนะครับ 1,500 ก็ครอบครองได้แล้วนะครับใบ5นิ้วนะฮะ ได้มา3เล่มล่าสุดนะครับนะเดี๋ยวจะค่อยมารีวิวอีกทีนึงนะ อันนี้จะเป็นแบบไซส์ขนาด9นิ้วนะครับใบมีดนะครับเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเนาะ ก็เล่มนี้จบที่ 4,800 นะครับผมเหลืออยู่แค่3เล่มเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาได้ไหมคราวที่แล้วเนี่ยที่เป็นดราม่าที่ผมแบบว่าหาให้พี่เขาไม่ได้เนาะเอาของพี่เขาไปปล่อยโดยที่แบบไม่ตั้งใจนะ <laughs> ตอนนั้นนะแต่ว่าเคลียร์จบแล้วตอนนี้เคลียร์จบแล้วพี่เขา happy แล้วนะครับได้จากนารายณ์เป็น ด้ามไม้ขนุนตายพลายไปเรียกได้ว่าโหหายากเหมือนกันนั้นนะฮะก็เคลียร์จบไปแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมมี3เล่มเนี่ยนะ 4,800 ครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครมีเงินเหลือๆและอยากบูชาพอดีเนี่ยก็น่าจะได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่งบประมาณน้อยๆเหมือนผมอ่ะผมก็ไม่น้อยผมต้องเก็บเงินนี้นะครับ ก็มาลองดูได้นะครับก็คือแบบอาจจะเก็บไปก่อนค่อยๆเก็บไป ถ้าวาสนามีต่อกันนะครับเล่มนี้ก็อาจจะได้อยู่กับท่านนะครับนะ ผมเชื่อเสมอว่ามีดแต่มีเจ้าของเสมอนะครับ เนี่ยแล้วก็เป็นแบบนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับกับพี่ๆที่หลายคนอ่ะเขาเคยประสบพบเจอกับตัวเองมาแล้วนะครับเพราะว่าผมขายมีดมาเยอะมากเพราะฉะนั้นบางคนที่ มีเขาเรียกว่าซื้อขายแต่ละวันเนี่ยจะเจอแบบหลายเคสหลายแบบนะครับ แบบที่มีอยู่ในร้านทั้งปีทั้งชาติไม่ออกเลยนะครับมาเจอกับพี่เขาพอดีอย่างเงี้ยก็ออกก็มีนะครับมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะครับ แล้วก็หน้าขสมพงษ์นะครับคุณผู้ชมเล่มนี้ มีให้บริการอีก1ชิ้นนะครับผมนี่ นะสนใจติดต่อได้เลยครับ นี่นะครับ ถ้ารับก็เหลือเล่มเดียวนะน่าจะ ได้อยู่นะครับ 4,000 ไปอ่ะเล่มเดียวครับ เล่มนี้นะเล่มนี้เหลือ 4,000 ไปนะฮะอ่ะ เผื่อสนใจเนาะนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายต่อนะครับผม แล้วก็ในไลฟ์สดเมื่อวันนั้นมีการขึ้นเป็น นี่คุณผู้ชม หน้าขสมพงษ์นะครับแล้วก็น่องสิงห์นะครับเหลืออย่างละ1เล่มนะครับ เป็นด้ามแกะด้วยนะครับ เอาน่องสิงห์ก่อน 4,300 นะครับเล่มนี้ด้ามแกะ เป็นมีดปีของทางวัดเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมออกบัตรได้นะครับส่งไปออกบัตรได้เลยฮะรับประกันแท้ให้เพราะว่าได้มาโดยตรงครับอันนี้เล่มนี้นะน่องสิงห์ได้มาโดยตรงฮะ ให้ดูครับ ต่อพระคาถานโมพุทธายะนะครับเนี่ยถ้าเกิดต้องการได้มีดครูเอาไปไว้ที่บ้านแล้วมั่นใจว่าแท้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมทันยุคทันมือท่านเนี่ยนะ ต่อโคดพัด99นะ มีเกล็ดกระดี่แบบยาวเนาะมีร่องเลือดให้นะครับนะ นะโมพุทธายะมาพร้อมกับลวดลายน่องสิงห์นะครับผมนี่ ชัดเจนนะครับด้ามจับเป็นท้าวเวสสุวรรณครับใบมีด5นิ้ว ถ้าเกิดอยากได้เป็นตัว9นิ้วก็มีให้นะครับนะใบมีดนะ แต่อันนั้นอาจจะแพงหน่อยครับ 7,500 แต่รอบนี้ได้แค่ 5,000 นะครับเนี่ย 5,000 ก็คือจบเลยเล่มนี้นะครับ ครอบครองได้นะครับ อยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ 7,500 นะครับยังมีให้บริการอยู่เหมือนกันนะ สนใจติดต่อได้เลยครับนี่ อันเนี้ย 4,300 นะได้แล้วนะครับเนี่ย 4,300 ได้แล้วนะครับ เนี่ย แต่ 5,000 อ่ะน่าจะเป็นตัวจากนารายณ์นะจากนารายณ์ประมาณ 5,000 หน้ากระสมพงษ์ก็ 4,500 นะตัวนี้ นี่นะครับ ต่อโค้ดพัด2จุดด้วยนะพิเศษมากนะครับ นี่ นาคสมพงษ์นะครับต่อคาถาพระเจ้า16พระองค์นะครับ ถ้าเกิดว่าค้าขายเนี่ยก็ต้องมาแนวนี้นะครับมาน่องสิงห์มานาคสมพงษ์เนี่ยด้ามท้าวเวสสุวรรณนะเกี่ยวกับการค้าขายนะครับนี่ อันนี้ 4,500 นะครับมีเล่มเดียวด้วยนะมีอย่างละเล่มแล้ว นะ หรือถ้าเกิดว่าอาจารย์ครับไม่ไหวอาจารย์ไม่ไหวเลยราคาสูงไป เบากว่านี้มีไหม เอาปีลึกๆหน่อยนะปี63นี่นะครับ นี่ ปี63อันนี้ 1,900 แบบด้ามธรรมดาไม่ต้องแกะนะครับ ไม่ต้องแกะสลักนะครับนี่ 1,900 นาคสมพงษ์เหมือนกันครับปี63หลวงพ่อพัดครับต่อโคดพัดด้วยนี่ ต่อโคดพัดนะครับนี่ สวยเหมือนกันคาถาพระเจ้า16พระองค์เหมือนกันนะครับนะนี่ มีให้บริการ2เล่มนะ 1,900 นะครับ มาคุณผู้ชมครับก็วันนี้ขึ้นวัตถุมงคลให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อได้เลยครับที่เบอร์โทร 063-130-5304 นะครับ ร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ผมจะขึ้นงานตัวนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมมีงานแบบ Cold Steel งานเดินป่าอยู่นะคุณผู้ชมแล้วก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นเลยนะไม่ใช่งานใหม่อะไรนะเป็นงานแบบที่เคยออกหน้าจอมาแล้วนี่ แต่ว่าเรานี้มีกล่องให้อย่างดีเลยนะครับผมนะเพราะว่ากล่องไม่ได้ชำรุดนะทุกครั้งเวลามาเนี่ยกล่องยับเยินจากขนส่งมาเลยนะครับ งาน Cold Steel ครับตัวนี้350 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับมี ซองผ้าไนลอนมาให้เลยแบบนี้ครับนะเป็นซองผ้าแบบนุ่มนะ ตรงกลางจะมีการตีตาโลโก้ของ Cold Steel นะครับผมแต่ว่าเป็นหนัง PU อัดนี่นะครับน่าเสียดายนะใส่เป็นหนังแท้มาให้หน่อยก็ไม่ได้นะมีกระดุมให้ด้วย1จุดครับ แกะออกมาปั๊บคุณผู้ชมจะพบว่านี่คืองานมีด fighter ที่ราคาถูกแต่คุณภาพที่ได้นี่คือค่อนข้างยอดเยี่ยมนะ เป็นมีดที่ใช้สำหรับการกินเลือดกินเนื้อโดยเฉพาะเลยนะครับผมนะเพราะว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยฟันไม้เนี่ยไม่แนะนำเลยนะใครจะเอาสิ่งนี้ไปฟันไม้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเอาเข้าไปใช้ในการป้องกันตัวตัดกล่องพัสดุแล้วก็ใช้งานแบบเล็กๆน้อยๆในบ้านเนี่ยสามารถทำได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่ได้มาคือตัวนี้สันข้างหนาครับหนาประมาณ7มิลเลยนะครับผมแล้วก็ น้ำหนักของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 354 กรัมนะครับ354 กรัมก็เรียกได้ว่าน้ำหนักเหมาะมือเนาะด้ามจับเป็นยาง ABS ครับแล้วก็สันท้ายเราร้อยเชือกได้ข้อดีคือตัวร่องต่างๆนะครับผมที่มีให้บริการตรงนี้นะครับผมเนี่ยนะจับปั๊บมันจะมีความกระชับมากยิ่งขึ้นบริเวณตรงบางคมเนี่ยก็เป็นยาง ABS หนุนอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราปะทะกับวัสดุนะครับที่เราต้องใช้ในการตัดต่างๆเนี่ยครับผมหรือว่าเวลาเราฟันไม้ไปปึ้งเนี่ยนะครับผมจะไม่ค่อยเจ็บมือเท่าไหร่นะนี่คือข้อดีของเขา เนี่ยความยาวเท่าไหร่ผมวัดให้นิดนึงนะ ความยาวเจ้านี่นะครับอยู่ที่13นิ้วครึ่งนะครับใบมีดอย่างเดียวอยู่ที่8นิ้วกว่าๆนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นมีด fighter ที่เหมาะมือไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับผมนะจากงานแบรนด์ Cold Steel นะครับ ท่านใดสนใจก็350 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะมีค่าส่ง50 บาทนะครับผม นะ ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมผมได้กดงานต่างประเทศมาเพลินจัดนะครับจาก list รายการสั่งนะครับ โอ้โหหมดไปแบบเยอะมาก กดมาเกือบๆ200รายการนะผมโอ้โหนะรอบนี้จ่ายกันอีกหลายแสนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอรับชมได้เลยนะกำลังจะทยอยมานะครับผมมีทั้งงานกราฟิกมีทั้งงานแบบเดินป่าทั่วๆไป นะ ก็มีทั้งงานสำเนาแล้วก็งานแท้ด้วยนะครับผมดามัสกัสก็มีนะฮะเดี๋ยวเราได้ค่อยๆทยอย เอามาดูนะครับผมอ่ะ ต่อมาครับคุณผู้ชมหลังจากเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วนะโอ้โหนี่ยังอยู่อยู่เนี่ย แงะไปเจอพอดีครับ450ฟรีค่าจัดส่งนะครับคุณผู้ชมเป็นด้ามปล้องไผ่ จากแบรนด์โอมากาเสะนะครับผม เล่มนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้งานครัวที่เอาไปทุ่นแรงแม่บ้านเนี่ยนะครับ ซื้อผมนะครับเชื่อนะ <laughs> ว่าราคาเนี้ยแบบสุดจริงนะครับ450นะฟรีค่าจัดส่งด้วยแล้วมันเหลืออยู่แค่นี้คุณผู้ชมอะคิดดูว่ามันยังไม่ออกเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการงานที่มีคุณภาพเยี่ยมอะแล้วแม่บ้านคุณทำงานมาเหนื่อยๆปั๊บกลับมาต้องทำกับข้าวเลยนะ ตัวเนี้ยช่วยเขาได้เยอะเลยนะครับด้ามจับไปเป็นปล้องไม้ไผ่แต่ว่าไม่ใช่ไม้ไผ่แท้นะตัวนี้เป็นไม้ไผ่ที่มีการแบบปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อให้เป็นลวดลายไม้ไผ่เนาะการจับมันจะได้กระชับมากยิ่งขึ้นนะครับในสมัยก่อนเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเอาแบบงานไม้ไผ่ต่างๆเนี่ยมาทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีเมื่อก่อนนี้นะครับไม้ไผ่มันอมน้ำนะไม้ไผ่ต่างๆเนี่ยมันมีน้ำหนักเบาก็จริงใช้งานได้คล่องแคล่วนะครับ แต่มันอมน้ำเขาก็เลยมีการเปลี่ยนใหม่เนาะมาเป็นไม้สนบ้าง บางคนพอใช้ไม้สนไปปั๊บรู้สึกว่าน้ำหนักมันเบาก็จริงนะครับแต่ว่ามันยังอมน้ำอยู่เหมือนกันก็เลยมีการทำมากรรมวิธีใหม่นะครับผมโดยที่ตัวนี้เนี่ยเป็นการขึ้นรูปใหม่ขึ้นมาให้มีปล้องไม้ไผ่นะครับผมพร้อมกับเดินเส้นสายสีดำให้มีอารมณ์ feeling เหมือนไม้นะแต่ว่าไม่ใช่ไม้นะครับเนี่ยนะ สันท้ายกันกระแทกนะครับนะแต่ก็ไม่ใช่พลาสติกนะคุณผู้ชมนะเป็นวัสดุที่แบบหล่อขึ้นมาใหม่นะแล้วก็ในส่วนของใบมีดเปิดคมแล้ว 100% ด้วยนะครับ น้ำหนักเจ้านี้จะอยู่ที่232 กรัมนะครับผมนะถ้าหมดล็อตนี้แล้วผมจะขออนุญาตขึ้นไปที่600นะครับคุณผู้ชมนะฮะ ล้อหมดจริงๆนะเนี่ยอันนี้ยังไม่หมดเนี่ยก็เลยแบบต้องรีบปล่อยนะ อ่ะ นี่คุณผู้ชมครับความยาว13นิ้วนะครับ ใบมีดกว้าง8นิ้วนิดๆนะครับผมนะ เชื่อเลยครับว่ามันดีจริงๆอันเนี้ย ในราคาเนี้ยเหมาะสมมากๆนะครับ ผมว่านะหาได้ยากนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้บวกกำไรเยอะนะครับ ส่วนใหญ่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยผมถือโอกาสดีๆแบบนี้คุยกันเลยนะครับว่าปกติแล้วอ่ะเวลาผมได้ของมาเนี่ยนะครับ ผมจะบวกกำไรแค่ประมาณสัก 15-20% เท่านั้นนะครับ ของราคาสินค้า ซึ่งหลายคนบอกว่าโอ๊ยอาจารย์แหม 15% นี่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมต้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาจะบวกกำไรเกือบเท่าตัวนะครับเพราะว่างานมีดเนี่ยมันเป็นงานเฉพาะกลุ่มนะครับ งานมีดงานวัตถุมงคลเนี่ยเป็นงานเฉพาะกลุ่มที่จะมีแค่บางกลุ่มเท่านั้นที่เล่นไม่ใช่สินค้าแมสนะครับเพราะฉะนั้น ปกติเขาจะบวกกันประมาณสักเกือบ 100% นะครับนะสมมติเราได้มา400บวกไปประมาณเกือบเท่าตัวก็คือ800อาจจะ700ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าของผมแค่ 20% บางอย่างแค่15นะครับสูงสุดคือไม่เกิน 25% นะครับของราคาสินค้าเพราะฉะนั้น เวลาพี่ๆต่อราคามายังไงผมโอ้โหอยากจะบอกว่าต่อได้นะครับต่อได้เล็กน้อยผมให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเยอะเกินไปเงี้ย คือผมก็ ไม่สามารถให้ได้จริงนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าในแต่ละวันน่ะมีทั้งลูกค้าที่เข้าใจแล้วก็ลูกค้าที่ไม่เข้าใจนะส่วนน้อยที่ไม่เข้าใจนะมาถึงต่อราคานะครับอย่างมีดเชฟอันนี้ผมลดราคาลงมาเยอะแล้วแทบจะไม่ได้อะไรจากมันเลยนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปปกติขายที่600นะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือ450เพราะว่าเคยจัดโปรโมชั่นไว้นะครับ แล้วยังมีคนมาต่ออีกนะ ต่อจาก450เหลือ350ส่งฟรีคุณผู้ชมคิดดูว่า นอกจากจะไม่ได้กำไรแล้วยังเข้าเนื้อแถมเข้าเนื้อค่าแพ็คเข้าเนื้อค่าส่งอีกต่างหากแบบโอ้แบบถ้าจะกรีดเลือดกรีดเนื้อกันเลย อย่างนั้นก็ไม่ไหวนะครับบอกไว้ก่อนนะหรือแม้กระทั่งวัตถุมงคลเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้อาจารย์แม่อาจารย์ขายดีเนาะเล่มต้อง 7,000 นะครับ 7,000 ผมก็ต้องมีต้นทุนเหมือนกันนะครับแล้วต้นทุนของผมอ่ะ คุณผู้ชมคิดดูว่าผมบวกแค่ 15% ถึง 20% นะ แตกต่างนะครับวัตถุมงคลเนี่ยเขาบวกกันเต็มข้อเลยนะ เขาบวกกันอย่างน้อยๆต้องมี 60-70% นะครับแต่ผม 15% กับ 20% เนี่ย นะ เวลาต่อผมก็เหมือนกันครับต่อได้นะครับต่อได้เหมือนกันถ้าเล็กน้อยเนี่ยผมให้ได้นะครับแต่ถ้าเยอะไปให้ไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะเพราะบางคนก็มีงอนผมไปเหมือนกันเนาะล่าสุดนะครับ <laughs> บอกโอ้อาจารย์ต่อไม่ได้เลยเนาะอะไรเงี้ยต่อให้ลดให้100 บาท50 บาทอะไรเงี้ยคือแบบก็มันจริงๆนะครับ <laughs> ผมได้กำไรน้อยจริงๆนะฮะเชื่อผมเถอะ นะอ่ะโอเคครับถ้าผมกำไรเยอะนะครับแล้วขายอย่างเงี้ยนะ คุณผู้ชมป่านนี้ผมมีบ้านหลังละ20 ล้านไปแล้วนะ อ่ะโอเคครับผมต่อดีกว่า ไม่พูดเยอะเอาประมาณหนึ่ง ตัวนี้ยังมีให้บริการอยู่นะครับสำหรับเจ้ามีดไนฟ์ดำแดงเนาะคุณผู้ชมเอานะใครที่แบบรอคอยอยู่เล้งอยู่ตอนนี้สิ้นเดือนแล้วเอาได้เลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าหมดไปแล้วเนี่ยมันจะเหมือนคราวที่แล้วนะครับผมห่างไป2 ปีนะกว่าจะมานะสำหรับเจ้าตัวมีดไนฟ์นะครับตัวนี้ดำแดงเนาะมาพร้อมกับซองผ้าไนล่อนนะครับคุณผู้ชมขณะที่อยู่ในซองเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่432 กรัมคุณผู้ชมคิดดูว่ามันเป็นงานมีดไซส์เล็กนะครับผมที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับการใช้งานมากๆนะครับ ตัวสอดเข็มขัดนะครับผมสามารถสอดได้นะแต่ว่าดูแล้วบอบบางมากเลยตรงนี้น่าเกลียดไปนิดนึงนะอันนี้ต้องยอมรับว่าไม่ดีเท่าไหร่ตรงนี้เนาะนะครับแต่ว่าตัวซองค่อนข้างโอเคเนาะ แกะออกมาครับคุณผู้ชมจะพบว่านี่คืองานมีดที่ ไม่ได้แพ้ตัวอื่นเลยนะครับเรื่องของความสวยงามและเรื่องของการพกพา อ่ะคุณผู้ชมลองดูฮะ Knife ดำแดงตัวนี้คือเป็นมีดที่ผมมองว่า มันเหมาะสมกับราคาแล้วก็เวลาขายไปต่างๆเนี่ยผมก็ภูมิใจที่ได้ขายมันเนาะ นะเพราะว่ามันเป็นมีดที่ หาดูได้ยากดีไซน์แบบนี้อาจจะมีเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าความลงตัวความคมวัสดุที่ใช้นะครับ body ต่างๆเนี่ยมันสวยงามเกินราคาของมันไปเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าตัวนี้ผมขายแล้วผมก็โอเคนะสบายใจด้วยนะครับผมนะตัวมีดอย่างเดียวเพียวๆเนี่ยนะครับหนักอยู่ที่377กรัมครับ มาพร้อมกับด้ามจับที่มีความยาวอยู่ที่5นิ้วนะครับผมใบมีดอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่เกือบ7นิ้วนะครับ6นิ้วกว่าๆยาวรวมอยู่ที่11นิ้วนิดๆนะครับผม11นิ้วครึ่ง โดยประมาณนะครับผมสันนั้นมันเป็นรอยหยักเนาะนะฮะตัวนี้เปิดคมแล้วด้วย 100% นะครับผม ใครที่สนใจก็จัดได้เลยครับ600 บาทนะครับตัวนี้นะ สามารถฟันไม้แบบเล็กๆได้ครับคุณผู้ชมเป็นมีด backup ได้สำรองได้ครับแต่ว่าไม่สามารถเป็นตัวหลักในการฟันไม้นั่นเองครับผมนะอ่ะคุณผู้ชมสนใจก็600นะครับผมไปต่อเนื่องฮะวันนี้ ผมพยายามจะลงคลิปวิดีโอให้ตรงทุกวันนะครับแล้วก็เรื่องของไลฟ์สดเนี่ยคุณผู้ชมมีพี่ท่านนึงถามว่าอาจารย์ไลฟ์สดวันกี่โมงนะวันไหนบ้างนะครับ เอาเป็นว่าผมกำหนดเลยแล้วกันนะครับว่าทุกๆวันพุธเนี่ยผมจะไลฟ์สดประมาณเวลา 21 นาฬิกานะครับ เอาแค่วันเดียวก่อนนะสัปดาห์ละ1วันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนพยายามจะหัดมาไลฟ์สดในทุกๆวันนะครับวันพุธเนาะ เวลา 21 นาฬิกานะครับเดี๋ยวผมจะพยายามมาไลฟ์นะครับพร้อมกับของใหม่ๆแล้วกันนะในวันนั้นแต่ส่วนใหญ่เวลาไลฟ์สดเนี่ยมักจะเป็นวัตถุมงคลนะครับนะ เดี๋ยวงานอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยๆตามมาอีกทีเนาะนะฮะ แล้วก็คุณผู้ชมครับเจ้าปังตอตัว ขันน็อตเนี่ยผมจะมีให้บริการอยู่นะตัวซองต่างๆเนี่ยเป็นซองหนัง PU อัดนะครับ แล้วก็พอแกะออกมาปั๊บคุณผู้ชมจะพบว่ามันคืองานตัวขันน็อตที่เคยกินเลือดกินเนื้อผมไปแล้วนะ <laughs> เข้ามือผมไปสำหรับเจ้านี้นะครับโอมากาเสะนะครับ450ฟรีค่าจัดส่งนะครับตัวนี้มีตัวขันน็อตให้เปิดขวดฝาจีบได้ด้านบนก็จะเป็นรอยหยักแบบนี้นะครับผม ใบมีดมีการฉลุลวดลายแบบนี้เลยโอมากาเสะนะครับผม คมดีเนาะคมดีบางคนเนี่ยเอาไปใช้มากกว่างานแบบงานในครัวนะครับนะเห็นบางคนเอาไปใช้แบบสับไม้มาให้ดูแล้วผมงงมากเลยครับมันทำหน้าที่นั้นได้เลยเหรอนะเห็นพี่เขาไปใช้เนาะแต่ว่าใช้ผิดประเภทมากก็ไม่ค่อยดีนะครับ มีดพังไวนะแต่ผมเห็นละมีคนนึงเอาไปตั้งแคมป์แล้วบังเอิญเอาโอมากาเสะตัวเนี้ยไปฟันเป็นตอไม้เป็นหมุดนะครับผมเอาไปปักดินก็เลยแบบโอ้โห โอ้มันผิดประเภทมากนะครับไม่เหมาะนะไม่แนะนำนะครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่400 กรัมพอดีเลยนะครับผม401 กรัมนะครับ ความยาวของตลอดทั้งชิ้นงาน นะสำหรับเจ้านี่อยู่ที่11 นิ้วนะครับ ใบมีดอย่างเดียวเนี่ยประมาณ7 นิ้วครึ่งครับ มาพร้อมกับด้ามจับที่ยาวประมาณสัก4 นิ้วนิดๆนะฮะก็ ยาวรวม11 นิ้วนั่นเองนะครับผมนะอ่ะ450ฟรีค่าจัดส่งนะครับ มีให้บริการน่าจะเหลือเล่มเดียวมั้งอันเนี้ยไม่แน่ใจนะครับคิดว่าน่าจะเล่มเดียว สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ วันนี้ขึ้นงานแบบสเปซสปะมากนะไม่ได้มีคอนเซปต์ไม่ได้มีตรีมนะครับผมหยิบอะไรได้ขึ้นเลยนะครับ เพราะว่ายังไงซะของใหม่วันนี้ยังไม่ค่อยมาเนาะ โอเคคุณผู้ชมฮะอะไรครับเนี่ย ปังตอเหรอเอาปังตอยังอยู่อีกเหรอเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อแฮะ ปังตออยู่ได้ยังไงโอมากาเสะครับปกติแล้วมันต้องไปแล้วนะตัวนี้ ไม่ค่อยจะอยู่นานเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ตัวนี้เป็นงานปังตอก็จริงครับคุณผู้ชมใช้ในการสับหมูได้เนาะแต่ว่าพอจะเอาไปสับกระดูกเนี่ยก็ต้องคิดอีกทีเพราะว่าสันไม่หนามากเท่าไหร่นะใบมีดสวยครับจากแบรนด์โอมากาเสะส่งเข้าประกวดนะครับด้ามจับก็เป็นกรรมวิธีในการผลิต คล้ายๆกับตัว450เมื่อสักครู่ นะแต่ว่าตัวนี้เป็น450มีค่าจัดส่งนะครับตัวนี้ไม่ได้ส่งฟรีเหมือนทั่วๆไปนะ มีค่าส่ง50บาทนะครับผมสำหรับเจ้าโอมากาเสะตัวนี้ คุณผู้ชมครับความหนักของเขาอยู่ที่291กรัมนะครับแสดงว่าตัวขาน็อตเนี่ยหนักกว่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะ ใบมีดเปิดคมแล้วด้วยครับสับหมูสับอะไรต่างๆดีนะแต่ว่า เรื่องของน้ำหนักเนี่ยยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับสันท้ายกันกระแทกแบบเฉียงนะแบบนี้เลย คุณผู้ชมแม่ จัดไปครับ450ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม วันนี้ถ้าพูดไวขออภัยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมเองก็ รู้สึกว่าเหมือนจะพูดไวเหมือนกันนะ เร่งรีบไปหนึ่งกลัวให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับ ก่อนขึ้นวิดีโอเนี่ยก็ว่าเช็คแบตดีแล้วนะแต่ว่า <laughs> พอมาดูวิดีโอปั๊บเฮ้ยทำไมแบตมันเหลือน้อยจังเลยครับรู้สึกว่าแบตจะเสื่อมหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าแบตเสื่อมนี่โอ้โหแย่เลยฮะต้องไปหาตังค์มาซื้อเปลี่ยนแบตใหม่อีกเนี่ย รู้สึกแบตไหลเป็นน้ำเลยครับตอนนี้ก็เลยต้องให้ข้อมูลไวๆนิดนึงนะ450ครับเจ้าปังตอตัวนี้ครับไม่รวมค่าส่งนะมีค่าส่ง50บาทครับปังตอด้ามน้ำตาลครับ แล้วก็คุณผู้ชมยังมีอีกนะครับ อันนี้มีดพับอะไรจะเหลืออยู่3ชิ้นนะผมขอดูก่อนนะ มันเหมือนกันหรือเปล่าเคอร์ชอเนี่ยครับคุณผู้ชม จริงๆแบรนด์เนี้ยค่อนข้างทำมีดมาได้ดีอยู่นะครับโอ้ แหมเหล็ก D2 ครับ หนึ่งในงานแห่งเคอร์ชอที่มีดีไซน์แบบไทยโบราณนะครับผมไว้โกนหนวดแบบคนโบราณนะเนาะ แถมที่สำคัญก็คือตัวนี้ได้เหล็ก D2 ด้วยนะครับไม่รู้ว่าทำไมคนไม่ชอบแฮะด้ามเขียวด้วยนะผมลองดูสิ อ่ะ4นิ้วนะครับคุณผู้ชมนะ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าด้วยความที่ด้ามจับของเขาเนี่ยมันเป็นยาง ABS นะครับไม่ใช่ยางเป็นพลาสติกไฟเบอร์ขออภัยพูดผิดนะครับ ที่มีการออกแบบฉลุลวดลายมา ค่อนข้างที่จะดีนะ เวลาจับเนี่ยมันกระชับนะครับผมแต่ว่าพอดูโดยรวมแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าอาจารย์มันดูบางไปเปล่า มันดูบางไปนิดนึงนะฮะตัวนี้ งั้นจัดไปครับ250 บาทไม่รวมค่าส่งนะตัวนี้นะครับถ้าใครจะรับนะครับนะ มันดูบางไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวด้านหลังเนี่ยไม่มีระบบช่วยเปิดคนเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเวลาเปิดตัวเนี้ยเวลาเปิดจริงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาจะเปิดโดยการง้างออกมาแบบนี้นะครับ เป็นระบบ back lock นะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่มีคนมาใช้งานเนี่ยเวลากดตรงๆแบบนี้จะไม่มีทางงับมือเราได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีการโดนด้านหลังแบบนี้ นะฮะตัว back lock ก็จะช่วยในการ safety ให้นะเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยอยู่นะ แต่คนไม่ค่อยชอบครับและที่สำคัญก็คือเวลาเราเอื้อมจับมาเนี่ยด้านหลังจะมีการทำลวดลายแบบนี้ไว้ให้ ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยมันจะลื่นใช่ไหมแต่ตัวนี้มีให้ครบครันเลยนะครับผมแถมที่สำคัญก็คือใบมีดเป็นเหล็ก D2 ด้วยนะ D2 ในการใช้งานราคา250 บาทเนี่ยคุณผู้ชม มันน้อยมากเลยนะที่มีแต่คนไม่ค่อยชอบนะครับผมนะ ตัวนี้ Made in China นะครับเป็นงานเคอร์ชอนะ Made in China นี่ถ้าสนใจนะครับตัวนี้250นะครับแล้วตัวอื่นนี่คืออะไรเนี่ย ขอดูนิดหนึ่งอ่ะมีสีดำให้ด้วยอ่ะ นี่ฮะ สีดำก็แบรนด์เคอร์ชอนะครับ250เหมือนกันนะครับ นี่นะ เป็นเหล็ก D2 ด้วยครับคุณผู้ชม แปลกแฮะคนไม่ค่อยชอบ <laughs> เหล็ก D2 เสียด้วยนะหรือว่าคนไม่ชอบเหล็ก D2 หรือว่าไม่ชอบดีไซน์กันแน่นะครับอันนี้เดาใจไม่ถูกจริงนะครับด้านหลังก็มีรอยหยักเหมือนกันเนาะแต่รู้สึกว่าพอจับจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าด้ามเขียวเนี่ยกระชับมากกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้ได้ดีไซน์ที่จ้าบดีนะ ค่อนข้างมีความทันสมัยนะครับผมนะถ้าเคอร์ชอตัวดำตัวนี้ก็250 บาทไม่รวมส่งนะครับมีค่าส่ง50 บาทนะ อีกตัวนึงคืออะไรเนี่ยไม่เหมือนกันแน่เลยดูจากทรงแล้วเนี่ย มัฟเขาให้โอ้โหมันสีนี้เนาะ นะ ก็เป็นเหล็ก D2 นะครับคุณผู้ชมคือได้งานเหล็ก D2 ไปยกเซตเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าคนเก็บเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะ ทั้งนั้นเลยครับด้ามก็เป็นสีน้ำตาลด้วยนะ เป็นน้ำไม่ใช่เขาเรียกว่าสีเทาเทาอ่อนๆนะครับใบมีดสีดำนะครับดุดันดีด้วยนะครับเนี่ยนะ คลิปเนี่ยเป็นสีเทา แบบนี้ครับ เหล็ก D2 นะมาลองคมกันหน่อยซิเหล็ก D2 เป็นยังไงนะหลายคนบอกว่า แหมอาจารย์ เหล็ก D2 มันจะคมจริงเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูให้แบบนี้แบบนี้ มับ เริ่มจากเจ้าตัวเขียวก่อนนะครับคุณผู้ชมเหล็ก D2 เนี่ยมันจะมีความคมมากๆเลยนะครับ และคมได้นานด้วยนะแต่ปัญหาคือถ้าเกิดหมดคมแล้วเนี่ยการเปิดคมเนี่ยต้องมีฝีมือนิดนึงถึงจะเปิดคมได้ดีนะครับคุณผู้ชมนะ ลองดูนะครับ นี่คือตัวแรกนะครับคมระดับนี้เลยนะครับ สบายใจหายห่วงเนาะ ตัวที่2ครับคุณผู้ชมนะ เสียงหวานเสียงออดเสียงอ้อนเลยนะเนี่ย และตัวที่3ครับ เนี่ยนะ ว้า <laughs> คมนะเหล็ก D2 เนี่ยผมก็ชอบนะครับเหล็ก D2 เนี่ยถ้ามีโอกาสก็คือ จะขยับเป็น D2 มากกว่างานสแตนเลสนะครับเพราะว่าที่สำคัญก็คือมันคมนานกว่าเวลาพกเข้าไปในป่าอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยมันไว้ใจได้นะครับพับเก็บแบบนี้ ตัวแรกนะครับผมเนี่ย เหมือนเครื่องประหารหัวสุนัขในรายการเปาบุญจิ้นนะครับ <laughs> คล้ายๆนะฮะ แบบนี้เลย250ต่อชิ้นครับคุณผู้ชมใครจะรับชิ้นไหนก็250บาทนะครับมีค่าจะส่ง50บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวสีดำนี่ก็250นะครับคุณผู้ชม เวลาเก็บเดี๋ยวดึงตัวนี้ออกมาเอามือแบบนี้เหมือนผมเนี่ยทำอย่างนี้ปั๊บดึงปั๊บพับลงได้เลยครับ ปลอดภัยหายห่วงนะสบายใจได้ ไม่งับมือเราแน่นอนนะฮะ เก็บได้เลยครับนี่ ด้านในมีใบเซอร์ด้วยนะ แล้วก็เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมตัวสีเทานี่ก็เหมือนกันเนาะพับลงมาครับปุ๊บอย่างนี้ ก็จบนะครับสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะวันนี้คงจะไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับเอาประมาณหนึ่งพอดูเพลินๆนะครับ มีไหมเนาะ ปุ๊บปั๊บปั๊บนี่อะไรเนี่ย อันนี้รีวิวแล้วนะ หมดฮะคุณผู้ชม หมดนะครับที่มาตั้งไว้รอนะที่เหลือก็เป็นงานเดิมๆนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้น่าจะมีงานใหม่มาลงนะครับแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับคุณผู้ชมนะ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของ บ้านมีดครูอ๋อนะครับผมแล้วก็ส่วนใครที่สนใจวัตถุมงคลหรือว่าชิ้นใดก็ตามแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้เนี่ย นะเนี่ย900เนี่ยคุณผู้ชมได้เลยชิ้นละ900 900นะครับอันนี้ 1,300 ก็เป็นเจ้าของได้ละหรือแม้กระทั่งตัวบนเนี่ยครับก็ 1,300 เหมือนกันซ่อนมีดหมดเลยนะอันนี้ซ่อนมีดนะครับ เขาเรียกว่าเท่าสารพัดพิษนะครับผม เขาควายฮะนู่นเขาควายนะ อีก1,000ตัวผ่าแตงครับ350ฟรีค่าจัดส่งนะครับหรือตัวไหนก็ตามแต่สนใจติดต่อได้นะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ